หมาแมวเนี่ยจะมีการแบ่งช่วงวัยอยู่ที่อายุประมาณเท่าไหร่บ้างครับ
วัยเด็กเนี่ยก็จะอยู่อายุตั้งแต่แรกเกิดเนี่ยถึงประมาณหกเดือน ผู้ใหญ่เนี่ยก็คือประมาณสองปีถึงเจ็ดปีเข้าสู่วัยชราก็จะเป็นอายุเจ็ดปีขึ้นไป
ครับผม เจ็บ สวัสดีหมอเน่ด้วยนะคร
สวัสดีครั
บั
บ
สวัสดีครับผมเริ่มเริ่มแบบว่าเป็น
อ่า
เริ่มเหมือนพ่อแล้วเจอทุกวัน
โอเค ได้เลยลูก
<laughs> ครับผมก็คำถามนี้อาจจะยาวนิดหน่อยอ่ะตั้งใจฟังหน่อยนะครับ
<laughs> ครับ ครับเดี๋ยวเดี๋ยวตอบสั้นนิดเดียว
อ่ะ <laughs> หมาแมวเนี่ยจะมีการแบ่งช่วงวัยอยู่ที่อายุประมาณเท่าไหร่บ้างครับวัยรุ่น
อ่าผู้ใหญ่
วัยผู้ใหญ่อ่าวัยชราเนี่ยสามารถแบ่งได้ตามอายุประมาณเท่าไหร่บ้างครับ
อ่า ชรา ครับก็แบ่งคร่าวๆนะครับเอ่อถ้าเป็นวัยวัยเด็กเนาะ
ครับผมคร่าวๆครับวัยเด็ก
วัยเด็กวัยเด็กเนี่ยก็จะอยู่อายุตั้งแต่แรกเกิดเนี่ยถึงประมาณหกเดือน
โอ้หกเดือน
อ่าใช่ครับ
ครับผม
แล้วก็พอเริ่มก้าวเข้าสู่วัยผู้ใหญ่เนี่ยก็จะอายุประมาณตั้งแต่หลังจากนั้นนะครับ
ครับ
อ่าเจ็ดเดือนหกเดือนเจ็ดเดือนขึ้นไปหรือปีหนึ่งเนี่ย
โอ้
จนถึงสองขวบ
สองขวบ
อ่าอันนี้คือช่วงช่วงวัยรุ่นเริ่มโตแล้วยังยังไม่ผู้ใหญ่อ่าเริ่มโตแล้ว
อันนี้ผู้ใหญ่แล้ว อันนี้เป็นวัยนักเลงอยู่เอาวัยอยากรู้อยากเห็น
อ่า แล้วพอผู้ใหญ่เนี่ยก็คือประมาณสองปีถึงเจ็ดปี
โอ้โหอันนี้
อ่า
นานอยู่เหมือนกันวัยผู้ใหญ่จะมีระยะเวลานานอยู่เหมือนกันครับ
ใช่ครับ ใช่แล้วก็พอเข้าสู่วัยชราก็จะเป็นอายุเจ็ดปีขึ้นไป
ครับผม เจ็ดปีขึ้นไป
ใช่ครับ
นะครับ
อันนี้เป็นคร่าวๆนะครับแต่คนนี้ก็ขึ้นอยู่กับสายพันธุ์ด้วยแต่จำเลขนี้เป็นคร่าวๆกลางๆก็ได้
คร่าวๆโอ้ ครับผมแล้วถ้าอายุคร่าวๆของน้องหมาน้องแมวเนี่ยอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ฮะ
ครับ คร่าวๆ
ครับ
เอ่อจะอยู่ที่ประมาณตั้งแต่สิบปีขึ้นไปจนที่เจออายุเยอะๆยี่สิบกว่าปีก็มีนะ
โห
อ่าแต่กลางๆเราตีไว้ประมาณสิบห้าก็ได้สิบห้าสิบหกซึ่งสุนัขที่เป็นสายพันธุ์เล็ก
อ๋อ ครับ
นะพวกชิวาว่าพุดเดิ้ลอะไรพวกนี้
ครับ
จะอายุยืนกว่าสุนัขที่เป็นสายพันธุ์ใหญ่ตัวโตๆ
อื ม
ตัวโตๆอาจจะแค่สิบต้นๆสิบสอง สิบสาม
โอ้
อ่าแต่ถ้าตัวเล็กเนี่ยอาจจะลากยาวถึงสิบเจ็ด สิบแปดขึ้นอยู่กับการเลี้ยงดูของเราด้วย
โห ครับผม
ครับ
การใส่ใจดูแลการให้อาหาร
ใช่ครับ
ก็มีผลเหมือนกันอ่า
มีผลมีผลอย่างยิ่งเลย
ครับผมแล้ว
ครับ
หมาหมาที่เริ่มชราแล้วเนี่ยมีวิธีการดูแลยังไงบ้างฮะ
ครับ หมาที่เริ่มชราแล้วเนี่ย
ครับ
หลักๆเอ่อเอาเรื่องของอาหารก่อนเพราะว่าพอเขาเริ่มอายุเยอะเนาะเหมือนคนแก่คนแก่ก็จะไม่ค่อยมีการเคลื่อนไหวละกิจกรรมน้อยลง
ครับ ครับ
activity น้อยลง
อืม
ฉะนั้นพลังงานในเรื่องของอาหารเนี่ยก็จะลดต่ำลงกินอาหารที่พลังงานต่ำลงอ่าไขมันลดลง
ครับ ครับ
นะครับแคลอรี่ก็ในอาหารก็ควรจะลดลง
ครับผม
ก็จะมีอาหารสำเร็จรูปมากมายหลายยี่ห้อที่สำหรับสุนัขที่เริ่มเข้าสู่วัยชราแล้ว
โอ้ ครับผม
นะครับอ่าแล้วก็ในเรื่องของการเลี้ยงดูเรื่องของเอ่อพฤติกรรมพวกนี้ที่เปลี่ยนไปนะครับ
ครับ
อาจจะต้องให้เขาอยู่ในบริเวณที่คุ้นเคยชินมากขึ้นนะเพราะบางตัวก็เริ่มมีอาการเป็นอัลไซเมอร์เริ่มมีอาการเดินวน
อืม เริ่มเริ่มลืมแล้วถ้าเกิดปล่อยออกไปก็อาจจะกลับบ้านไม่ได้แล้ว
ใช่ ใช่ใช่ครับแล้วก็กิจกรรมยังควรต้องออกกำลังกายแต่เปลี่ยนจากหนักๆเป็นเบาๆเดินเล่นนะครับระยะเวลาก็ให้เริ่มสั้นลง
ครับ โอ้ ครับ อืม ครับ
อ่าแต่ก็ยังควรออกต้องออกกำลังกายอยู่เหมือนเดิม
อ๋อ
ครับ
ก็พาเดินเล่นแต่ไม่ต้องวิ่งอะไรถึงขนาดนั้นครับผม
ใช่ใช่ครับแล้วก็พาไปตรวจสุขภาพประจำปี
ประจำปีครับ
อ่าใช่ตรวจดูเลือดนะครับ เช็คค่าตับค่าไต
ครับ
นะครับ ดูเม็ดเลือดแดงเม็ดเลือดขาวเกล็ดเลือดค่าไขมันค่าคอเลสเตอรอลต่างๆนะครับอ่าอาจจะจากแต่ก่อนที่เป็นปีละครั้งอาจจะปีละสองครั้งพอเขาเริ่มอายุเยอะขึ้น
ครับ ครับ ครับ
นะครับอ่า
ก็ยิ่งต้องใส่ใจเป็นพิเศษเลย
ใช่ก็ต้องใส่ใจเหมือนเหมือนดูแลเอ่อคนแก่คนหนึ่งเลยอ่าใช่แล้ว
คนแก่คนหนึ่งอ่าครับผม มีบ้านพักคนชราสำหรับน้องหมาไหมฮะ
เออตอนนี้ยังไม่มีแต่อนาคต ผมกำลังจะทำ
อุ้ย
อ่า
ไอ้ยอันนี้ผม ถามเล่นๆนะเนี่ย
ใช่ใช่ผมกำลังจะทำ
<laughs> มีโปรเจกต์ลับด้วย
นะครับเป็น palliative care
อ่าอย่าอย่าลืมนะฮะติดตามคุณหมอไว้ด้วยนะฮะเผื่อใครที่อยากจะเอามาฝากให้คุณหมอเลี้ยงนะครับผม
ครับ ได้เลยเดี๋ยวถ้ามีเดี๋ยวเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวผมแจ้งแน่นอน
ได้ฮะยังไงขอขอบคุณคุณหมอเม่มากนะครับผมขอบคุณมากนะครับ
ครับ ครับผมครับผม ครับขอบคุณครับ
อ่าวันนี้ก็ได้สาระกันไปเต็มๆพร้อมกับโปรเจกต์ลับของคุณหมอ
ครับ ครับ
อ่ะอยากรู้อะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์กันมาเหมือนเช่นเคยนะครับ
ได้เลย
วันนี้ก็ mini heart บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ